ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางน้าคำพาเพิ่นฝันดีแล้วฝันเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับบริเวณสถานที่วัด จะเป็นเลขตัวใดลองไปติดตามน้าคำพาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนางคำผ้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวมาแล้วเด้อพี่น้องคนฟันแม่นนะครับวันนี้ฟันแล้ว <laughs> คือว่าได้เลขวิชิมาเลขพญานาคเดี๋ยวหันมาให้
แม่นเด้อครับ
มาลาลาเนาะมาสายๆ
แม่นก็บ่กล้าออกคลิปบ่กล้าหยัง
เป็นยังคือว่ากล้า
โอ้ย มันได้มันนำเพิ่นแล้วก็ยันเปงได้ล่ะ
อันมองพญานาคนี่คือว่าเคยได้สามตัวมา
แม่นมันเคยได้อยู่มาอยู่
ได้สามตัวเลยเนาะวันนั้นเนาะ
แม่น
แม่นได้อหมองนี้พอดีเจ้าไปได้ม่านวะ
ได้มาด่วนๆเขาก็บ่กล้าออกคลิปบอกหยังก็โอ้ยเป็นได
นางละพาเราเป็นคนขี้อายเราเป็นคนขี้อายแล้วว่าเราบ่ได้ฝันเราบ่กล้าเว้าแล้วว่า
อืม
บ่เป็นหยังเด้อนางละพาเด้อเพราะว่าเลขพวกนี้ มันบ่เกี่ยวเพราะมันเป็นเลขที่มาเราบ่ได้ฝันเนาะเพิ่นให้มาเนี่ยเฮาก็ลงสั่นเด้บ่แม่นว่าเจ้าถ่าถ้าฝันมันก็บ่ได้เทียนแล้ว
แม่น แม่น โอ้มันก็บ่กล้าว่าจั่งใดเนาะ
เนาะ อ่าๆ
มันสิล่ม
เนาะนางละพาเราก็ได้มาเลขวิธีมาลงคลิปสั่นอยู่เด้อนะครับซื้อว่าได้มา
ล่มซะเด้อ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเลยเนาะกับสองหกเนาะ
แม่นครับ
ก็เข้าก็เข้าตัวค่ะ
เดี๋ยวลงให้อยู่นะครับ เขาตัวเนาะ
งวดว่างผ่านมานั่นบ่
หก เออเดี๋ยวเพิ่นเขาทายเป็นเกียร์เพิ่นถือมาไหม
โอ้ที่เพิ่นบ่ออกกล้องนั่น
ถือ
เออ
บ่ออกกล้อง
อือเข้า
เสียดายอยู่เนาะมื้อหลังได้มาเหยียกเอามาให้นี่เด้อ
ครับ
เออแต่ว่าเจ้าก็เว้าโลดว่าเป็นหยังเพราะว่าเลขเพื่อนมันเป็นเลขมีที่มาเนาะแม่นว่าเลขเขาเอามามั่วๆไหม
อืม
แรงมันดีอยู่อืม
มันก็ถูกดูอยู่เดะทางนั้นก็เลย
นั่นแหล้วไปเอามาอีกได้งวดนี้
แม่นเคย เออมาเอามาอีกนะ แต่ว่าลงรถพิมพ์ซี่บ่ว่าดอกบ่ฝันเขาก็บ่ว่าเนาะ
เอาแต่
คือจังหวัดว่าหันแล้วฝันละมกกันว่าเพิ่นฝันละมกที่เพิ่นว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดผู้สาวเนาะมาฝันสองคืนซ้อนมันออก46งวดว่าหันน่ะจำได้ว่างวดผ่านมาน่ะ
โอ้จำได้ว่าบ่กล้าเว้าลามกลามก
เออบ่ค่อยสิมีวิธีเว้าบ่ให้มาลามกดอกบ่ค่อยสิว่าผู้ชายมีหยังมีเศษสัมพันธ์เท่านั้นก็จบแล้วว่า
แม่น
เฮาสิบ่ได้ไปเว้าว่าลงลึกปานนั้นเด้
อืม
นะครับ เอาบัดนี้เพิ่นพอดีเพิ่นฝันนี่แหละเพิ่นอยากมาแบ่งปันนะครับ เขาก็ว่าตามกัน เอานักภาพฟันในว่าสุฟังนะครับ
ตอนว่าเห็นคนไปบวชอยู่วัดหลายหลายเขาเจ้าเพิ่งแม่ออกแม่หยังก็จ้างกันไป ผู้แถหัวก็แถผู้บ่แถก็บ่แถไปบนหยังอยู่วัดไว้บุเป็นศาลเจ้า เป็นศาลเจ้าวันนี้คนก็เปิดเพลงเปิดพวกเพลงหยังแต่ว่าก็เต้นกันทั้งเตียนเด็ดอาบหยังแล้วนั่นล่ะเขาเจ้าก็เลยแห่อ้อมบ้าน
เฮียครอบ
แห่พร้อมอ้อมบ้านหมด
บวชหลายคนบ่ครับจะคนจำได้บ่
โอ้ย โอ้ยเต็มศาลาข้างบนหมดเลย
นุ่งขาวเตรียมบวชเห็นปะ
แม่นผู้แถผู้แถก็ไปบนหยังบุผ้าหัวผ้าครึ่งก็มีแบบบ่แถ
โอ้แค่ครึ่งหนึง
แถครึ่งหนึงบ่แถครึ่งหนึง
ก็มีกัน
มีคือกัน
โอ้อาจจะคนนั่นแล้วหรือเปล่า
เขาเจ้าว่าไปบนหยังไว้บุแบบว่า
อืมศาลเจ้าเจ้
ศาลเจ้า
ในวัดมีบ่ศาลเห็นบ่
เห็น
เห็นศาลเลยบ่
ความความความฝันเห็น
อืม
เป็นแบบคล้ายๆคืออหย่างเขาอ่อนแบบเป็นเงี้ยไหนเพิ่นคือปูจุยอีหยังอันศาลเฮือน
เออเออ เขาเอิ้น คือของจีนบ่ดวงไทย
ของของไทยเฮา
ของไทยเอิ้นของไทยเอิ้นบอดดอนปูตาหรืออันศาลปูตาเนี่ย
มันสิเป็นศาลนั่นบ่
เออ
เออศาลเพียงตา
มันเป็นคล้ายๆเออศาลเพียงตา
ศาลเพียงตาเอิ้นบางคนก็เอิ้นศาลเพียงตา
อืม ไปไปบนว่าผู้จุดธูปใหม่ก็หมดก็มี
อืม
ผู้บ่ใหม่ก็บ่มี
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
ก็ลักษณะเกี่ยวกับการบวชเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่ว่า
จุดธูปจุดธูปจนว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งว่าอิหยังนะ
เออน่าข้าพาจะบ้านเลขที่วัดบ่
จำบ่ได้ดิ
บ่จักกันบ่
บ่
หมอรวยคุณคุณว่าเป็นสองหาหกหรือสองหาเก้าเลยล่ะเดี๋ยวผมเลยตามอีกทีหนึ่งเด้อนะครับเดี๋ยวพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อนะครับ พี่น้องนะครับ ได้มาแล้วก็สิพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าจะไปตามโครงสร้างก็สิเว้าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหัวตะตุนวนดอกก็สิพอหาข้อมูลได้อยู่บางที่เฮาก็จุลของเฮาบ่ได้มันก็บ่ได้มันว่าเราไม่ตื้อเจ้ารับบ่
ค่ะ ฮะ
เจ้ารับบ่
บ่แล้ว
เต้นี
เอ้ย่
ก็ว่ามันมีรสชาติได้บ่เนาะเขารับบ่
รับบ่รับบ่ล่ะโอ้ยผู้ใดสิมารับแต่ดึกปานนี้
เออ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวเสิร์ชมาให้ได้อสารสารเพียงตากี่ตัวเลขเนาะอืม
นั่นแหล้วเขาอยากไปบนเขาอยาก
อัปเดตกัน
คล้ายๆคือจุดธูปนะเฮาก็บ่ได้ว่าจุดธูปนั่นเฮาก็ว่าไปเบิ่ง
อืมในความฝันนางฟ้าเห็นสารเล่นวะ
แม่นครับ
สูงประมาณเท่าไหร่
โอ้
สูงไงวะ
ก็ใหญ่เติบเด้ผมบ่ได้ว่าไม่นี่แหล้ว
ไงเลยเนาะโอ้ประมาณเมตรหนึ่งตัวนี้เมตรกว่าตัว
ใหญ่ใหญ่ บ่แล้ว
เมตรครึ่งเนาะประมาณนี้เนาะเอาแสดงว่านางฟ้าเห็นเขาบวชอยู่วัดเนาะเทิงแห่เทิงแห่เทิงตีกัน
เอ้ยคักมาแล้วครับ
อืมเทิงกลักโกนผมก็มี
โกนผมเรียบร้อยหมดแล้ว
บางคนก็ว่าอันแก้บนบ่ดี ก็เลยเดี๋ยวไปเห็นศาลแก้บนแบบว่าโกนผมครึ่งหนึงเสีย
โกนโกนอืมบ่แม่นอันที่ว่าอันจุดอันนี้ก่อน
เออเออจุดธูป
จุดธูปไปแล้วเขาเอาไอ้แถ
อืม
แถแถบ่หมดเดี๋ยวซุ่มครึ่งหนึงก็มีซุ่มเป็นคล้ายๆคืออันเป็นกลมๆนี่เฮานี่
ก็ก็มี
มีซุ่มอันแถวว่าล้นออกหลายหมดหลายก็หลายกว่านะ
ครับย้อนว่าจิตแก้บนไว้เด้
แกบนไว้
เออบนไว้จังซี่บ่
บนไว้ไว้หยังนี่ล่ะว่าแมันบวชได้หยังนี่ล่ะเขาเจ้าก็บ่ได้ถามมาเขาเจ้าเนาะ
ครับ
ว่าบวชว่าบวชว่าสงสัยเขาเจ้าแก้บนบ่บวชรักษาหนึ่งบ่บวชรักษาหนึ่งก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
สมมุติเขาเจ้ามาพาเครื่องครับอันกลมๆหัวหัวนั่น
นี่เป็นก็ก็ฟิวเออน้ำโชน
นั่นล่ะ
เออ
เป็นกลมๆ
เอาเนาะก็แสดงว่าเกี่ยวกับคนบวชกับศาลเนาะ
ครับ
อ่าก็ตีตามนี้เด้อนะครับนางคำว่าตีเป็นบ่
โอ้ย ตีก็บ่เป็นแหล้ว
เอาว่าเป็นหลักก็มาเลยตีซอยได้อว่าซั่นนะครับ ก็คือ บวชเนาะก็ถือศีล227ข้อเด้อนะครับ เลขพาบวชก็คือ 227เด้อนะครับตัดให้22กับ27ส่วนศาลเจ้าภูมิเจ้าที่นี่มาเลยเบิ่งใน
มันล่ม
ใน YouTube ในเฟซใน Google เนาะส่วนใหญ่เขาก็ตีเก้าหนึ่งก็สิหลายตัวอยู่แต่ว่ามักเก้าหนึ่งนะครับหลายตัวแล้วก็สิหลายไปเนาะก็เลยตีว่าเออสารเพียงตาตีเก้าหนึ่งซะไปนะครับหรือพี่น้องเห็นต่างได้ก็คอมเมนต์เข้ามาสำหรับแนวทางของนางผ้าเด้อนะครับ ฝันว่าคนบวชพระอยู่วัดหลายหลายนะครับบ้านเลขที่วัดอันจำบ่ได้เด้อนะครับจะข่าวๆว่าสองห้าหกหรือสองห้าเก้านี่แหละนะครับน่าจะเป็นสองห้าหกละก็ว่าชัดเจนก็เลยจะเขียนให้ขออนุญาตไปเช็คดีๆก่อนตั้งจะคอยลงในคอมเมนต์เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืม อืมไม่ตุ้ยก็จับดีนะ
มันล่ม
เดี๋ยวพี่น้องไล่ตาเด้เออกระยับเข้ามาหาของกันน้อย
มันล่มไหม
คนกระยับไปคนกระยับไป เออ โอ้ยเนาะ
มันล่มเพิ่นว่านั่น
นั่น
เอ้า
เนาะ
ลายตาโลด FC ก็ได้
ครับพี่น้องไล่ตาบัดนี่แหละ
ลมตีวึบๆ
เออนะครับ ตามนี้ได้อนะครับสองสองเจ็ดสองสองสองเจ็ดนะครับเก้าหนึ่งเป็นสามเพียงตาให้โชคกันมาน้ำนางกันผ้าเด้อนะครับอืมตามนี้แหละโชคกันมาครับอืมเพิ่นก็ถือว่าฟันดีฟันมาได้นะ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อืมฟันมันขึ้นเนาะ
ครับ
อืมฟันมันขึ้น ประมาณกี่ใด
โอ้ยมาหาว่าตีไหนแม่
ว่าได้เช็คก่อนเด้
โอ้ยบ่ได้ไปเช็คปานนั้นนะ
จากรักหาคนก็จำเลยโอ้ยไกลคันนี่ที่สามก็จะว่าสินะ
โอ้ย
นางผ้าอายุเท่าไรแล้วเดือนเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไรแล้ว
49
นางผ้าอายุสี่เก้าเด้อนะครับพ่อสอเกิดก็สอง
2519
สองห้าหนึ่งเก้าโอ้ยงวดนั้นเขาจำได้ว่าไม่ตีงวดที่เขาสัมผัสตัวนั้นออกพ่อสอเกิดแล้วไหมเดี๋ยวให้เรื่องอย่างนี้ล่ะ
แล้วก็เข้ากัน จำได้ที่ว่าเก้าหนึ่ง
บ่โดนนี่เด้มาออกเก้าหนึ่งหันนี่ล่ะ
แม่นจำได้อยู่
ที่ อืมถือว่าเพิ่นฝันแม่นเติบเด้อแต่ว่าเขาบ่ได้ไปเล่นหนึ่งเก้าเนาะงวดเนาะ
ฝันแม่นอยู่โอ้ที่ว่าอิหยังก็
ภรรยาเพิ่นฝันบ่
ก็เพิ่นนั่นล่ะฝัน
เพิ่นฝันบ่
ฝันเกี่ยวกับอิหยังนี่
แม่นๆนะครับ นางฟ้านี่ FC ก็จอบหลายคนอยู่เพิ่นฝันเพิ่นอยากอายว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่าอยู่ แต่ว่าตัวเรานี่ฝันแม่นนะครับแต่ว่าบ่ค่อยอยากออกเป็นคนขี้อายเนาะ
มันบ่อยากเข้ากล้อง
เป็นคนขี้อายเติบหนึงอยู่เด้นะครับเดี๋ยวสิคุมมาได้ก็โอ้ยลากกันไปซั่นเด้จนขี้ดินเป็นร่องน้ำหมดเด้ได้ลากมาได้
ลาก <laughs> ลากบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ปานลาก
คุ้มดึงกันแล้วว่าไอ้ค่อยแน่ไอ้ค่อยแน่นะเด้อการชุดกันด้วยกันเนาะนะครับ
ลากบ่ได้
คนปันแว่นไม่ใช่ล่ะขี้อายจังหน่อยนะครับ
เลาผู้ใหญ่ลากบ่ได้ดอก
เออนะครับก็ขอบคุณนาฟ้าหลายแบ่งปันในทางดีเด้อเนาะนะครับ
ค่ะ
อืมเอาสรุปพี่น้องเด้อนะครับก็สรุปว่าวันนี้นาฟ้าฝันนะครับ ฝันว่าเป็นงานบุญอยู่วัดเนาะ
ค่ะ
งานบวชคนหลายหลายนะครับบวชบวชบักหลายนะครับเทั้งฟ้อนเทั้งเต้นเทั้งแห่แห่เอาบ้านกับพ้องกันตีกันกับพ้องกัน ผู้หนึ่งกับปงผมก็ได้เครื่องเดียวผู้หนึ่งก็เทั้งเป็นวงกลมนะครับย้อนว่าติดบนเขาเจ้าไว้อยู่วัดบ่เป็นศาลเลยนะครับเนาะ
อืมครับ บน แม่นเป็นศาลเมตตาอยู่วัด
ศาลเพียงตาบักแง่นะครับ อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออหมอนางพระกติเป็นมรวาคนบวชเนี่ยเขาจะซื้อสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดคอนะครับศาลเนี่ยมรตีเก้าหนึ่งเนาะนางพระตีบ่เก่งส่วนวัดเนี่ยขอเช็คอีกทีหนึงได้ลงในคอมเมนต์นะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มันนะครับ เอาตามนี้แหละครับ นะครับ ก็คือเลขสองสองเจ็ดนะครับ ตัดในสองสองกับสองเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับสารเพียงตาพี่น้องมีความเห็นแตกต่างเรื่องสารเพียงตาคอมเมนต์เข้ามาหรือฟังว่าบวชพระประมาณนี้พี่น้องคิดตั้งได้กับคอมเมนต์เข้ามาเนาะไม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมไม่ต่อยไม่ตุ้ยคิดเห็นอะไรบ่ตีกันบ่
ก็สิบ่คือกันน่ะบ่เปิดเบิ่งในอันนั้นอยู่ค่ะ
คือกันแล้วเนาะ อืมเอานะครับก็ประมาณนั้นล่ะขอบคุณหลายๆติดตามเราชมเด้อนะครับขอบคุณนาผ้าแม่ปันเลขพญานาคได้มามาแบ่งปันได้เด้
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
อนางผ้าเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
เลขพญานาคเพิ่นแม่นอยู่เด้อเนาะเอาตามตัวพี่น้องนะครับ